สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับเข้ามาเจอกันในช่วงเช้าอีกรอบนะครับผมวันนี้ก็มีสูตรโค้งสุดท้ายนะครับวิ่งล่างนะครับเป็นสูตรที่หนึ่งนะครับก็จะลงให้นะครับคลิปนี้จะลงให้สองสูตรนะครับวิ่งล่างเหมือนกันนะครับก่อนจะไปดูสูตรคำนวณก็ดูคำเตือนนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ มาดูกันเลยนะครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับเหลืออีกไม่กี่วันนะครับก็จะถึงวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรวิ่งล่าง มีตัวเด่นสามตัวนะครับมาได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับวิธีการคำนวณก็ไม่ยากนะครับบวกกันแค่สามหลักเท่านั้นเอง จะใช้หลักสิบบนนะครับบวกหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่างนะครับบวกหกคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าเท่ากับ x บวกหนึ่งบวกหนึ่งได้ตัวเด่นสามตัวนะครับ เอามาดูตั้งแต่งวดแรกที่ผมทำมาไว้ให้ดูเป็นแนวทางนะครับจะใช้ตั้งแต่งวดที่ออก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า นะครับสองตัวล่างสอง สองเป็นเกณฑ์คำนวณให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็จะใช้หลักสิบบนนะครับบวก หลักหน่วยบนบวกหน่วยล่างนะครับสามหลักแค่นี้นะครับ เก้าบวกห้าบวกสอง เก้าบวกห้านะครับ บวกสองและต้องบวกหกคงที่นะครับ บวกหกคงที่ทุกครั้ง เก้าบวกห้านะครับก็สิบสี่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหกบวกอีกหก ยี่สิบ นะครับยี่สิบก็ได้เลขศูนย์ บวกไปทีละหนึ่งนะครับก็ศูนย์ หนึ่ง สอง ก็ได้ตัวเด่นสามตัวนะครับที่จะมาในตำแหน่งสิบหน่วยล่างในงวดถัดไป งวดถัดมามันออกสอง สี่นะครับผมตัวที่เข้าก็คือเลขสองเลขนี้ นี่สอง สี่ เข้าเลขสอง งวดถัดมานะครับหลักสิบบนเลขหกหลักสิบบนเลขหก หน่วยบนหน่วยล่าง นะครับ ก็จะมีเลขหก เลขหกบวกเลขเจ็ด บวกสี่ บวกสี่บวกหกคงที่
ออกจากห้องเลยเนาะ
ก็ได้หกบวกสี่ หกบวกเจ็ดนะครับสิบสาม สิบสามบวกอีกสี่นะครับเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหก ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม นะครับก็ได้เลขสาม สี่ ห้านะครับเพราะว่าเพิ่มทีละหนึ่งแต้มนะครับที่สาม สี่ ห้า งวดนี้ออกหก สี่นะครับ หก สี่ ตัวที่เข้าก็คือเลขสี่เลขนี้นะครับ มาหนึ่งตัวนะครับ ก็สวัสดีคุณทรงพลด้วยนะครับ ก็ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับผมเออบางท่านก็อาจจะ อ่านคอมเมนต์บ้าง บางท่านก็ไม่ได้อ่านเนาะเพราะว่ามัวแต่คำนวณสูตรก็ต้องขออภัยนะครับ มาดูงวดถัดมากันเลยนะครับ งวดนี้หลักสิบบน เลขหก หน่วยบนเลขเจ็ดหน่วยล่างเลขสี่ หก บวกเจ็ด บวกสี่ก็ได้ตัวเดิมนะครับ เพราะว่าเลขก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับหลักสิบบนหลักหน่วยบนหลักหน่วยล่างตัวเดิมหมดนะครับผลลัพธ์ก็ได้ยี่สิบสามเท่าเดิม ก็ได้สาม สี่ห้านะครับ งวดนี้ออกแปดสาม นี่แปดสามเข้าที่เลขสามนะครับ มาดูงวดถัดมานะครับหลักสิบบนหลักหน่วยบนหลักหน่วยล่างนะครับสามตัวนี้ ห้าบวกแปด บวกสาม บวกหก คงที่นะครับ ห้าแปดสิบสามนะครับสิบสามบวกสาม สิบหกสิบหกบวกหกยี่สิบสอง ยี่สิบสองก็ได้เลขสองนะครับ สาม สี่นะครับก็ได้สองสามสี่ งวดนี้ ออกห้าสาม ตัวที่เข้าคือเลขสามนะครับ มาหนึ่งตัว เอามาดูงวดล่าสุดที่เราจะไว้เป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ หลักสิบบนเลขแปดหลักหน่วยบนเลขหกหลักหน่วยล่างเลขสามเนี่ยสามตัวนี้นะครับ แปดบวกหก บวกสาม บวกหก คงที่ นะครับแปดหกสิบสี่นะครับสิบสี่บวกอีกสามสิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกหก ยี่สิบสาม เดี๋ยวผมนับอีกทีผิดหรือเปล่าสิบ แปดหกสิบสี่สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดหกยี่สิบสามถูกต้องนะ สามสี่ ห้านะครับ ได้ตัวเด่นสามตัวคือสามสี่ห้านะครับ ตัวใดตัวหนึ่งในนี้นะครับจะออก รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างไม่หลักสิบก็หลักหน่วย ในงวดที่จะถึงนะครับ ดูสูตรหนึ่งผ่านไปนะครับลองมาดูสูตรที่สองนะครับ มาดูสูตรที่สองมีให้ดูสองสูตรนะวันนี้ สูตรนี้ใช้ร้อยบนบวกสิบบนนะครับบวกสิบล่าง ได้ผลลัพธ์เท่ากับ x บวกหนึ่งบวกหนึ่ง ได้ตัวเด่นสามตัวเหมือนกันนะครับก็เอางวดเดียวกันเลยนะครับงวดที่ออกศูนย์ เก้า ห้า สอง สองนะครับเป็นเกณฑ์คำนวณให้ดูเหมือนกันเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเยอะเกินนะ ก็หลักร้อยบวกหลักสิบนะครับก็ศูนย์บวกเก้า นี่นะครับศูนย์บวกเก้า บวกสิบล่างเลขสอง สูตรนี้ไม่ต้องบวกเลขคงที่นะครับบวกแค่สามหลักก็ใช้ได้เลย นะครับเก้าบวกสองได้สิบเอ็ด ก็นับไปเลยได้หนึ่ง สอง สามนะครับหนึ่งสองสาม งวดนี้ออกสองสี่ เข้าที่เลขสอง สอง สี่ งวดถัดมาหลักร้อยหลักสิบ สิบบนแล้วก็สิบล่างนะครับสามหลัก ห้าบวกหก บวกสอง สูตรนี้บวกง่ายเนาะมีแค่สามหลักห้าหกสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ด บวกสอง สิบสามนะครับ ก็ได้สาม สี่ ห้านะครับสามสี่ห้า งวดนี้ออกหกสี่นะครับ หกสี่ เข้าหนึ่งตัวนะครับ งวดถัดมาก็หลักร้อยเลขหกหลักร้อยเลขเก้านะครับตัวทีหลักสิบเลขหก สิบล่างเลขหก เก้าบวกหกบวกหกนะครับ เก้าบวกหกบวกหก เก้าหกก็สิบห้าสิบห้า บวกอีกหกยี่สิบเอ็ด ก็ได้หนึ่ง ได้สองได้สามนะครับ งวดนี้ออกแปดสามนะครับนี่เข้าที่เลขสาม งวดนี้นะครับหลักร้อยหลักสิบแล้วก็สิบล่างสองบวกห้าบวกแปด สองบวกห้า บวกแปด สองบวกห้าครับก็เท่ากับเจ็ดเจ็ดแปดสิบห้า ห้า หก เจ็ดนะครับห้าหกเจ็ดแล้วก็งวดล่าสุดงวดล่าสุดเลยนะครับออกห้าสาม นี่นะครับเลขห้า ห้าสาม เข้าหนึ่งตัวนะครับอย่างน้อยๆนี่คือมีหนึ่งตัวแน่นอนเอามาดูงวดที่เราจะไว้เป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับอีกไม่กี่วันข้างหน้า หลักร้อยบนเลขสองหลักสิบบนเลขแปดสิบล่างเลขห้านะครับ สองบวกแปดบวกห้านะครับ สองบวกแปดนะครับแล้วบวกสิบล่างเลขห้า สองบวกแปดก็ได้สิบบวกห้าได้สิบห้านะ ได้เลขห้าได้ตัวเดิมนะครับ ห้า หก เจ็ดนะครับ ห้าหกเจ็ด ท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็ลองก็ลองพิจารณาดูนะอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับ สูตรแรก สาม สี่ ห้านะครับลองนำผลลัพธ์เราไปเทียบกันดูนะครับผมว่ามันบางงวดนี่มันชนกันเลยเนาะแต่ถ้าบางงวดมันไม่ชนกันนี่มันออกตรงเลยนะครับ ลองเอาไปเทียบดูสูตรหนึ่งสูตรสองนะครับนี่สาม สี่ ห้างวดก่อน สอง สาม สี่ใช่ไหมครับสองงวดก่อนสอง สาม สี่ กับห้า หก เจ็ดใช่ไหมครับมันมันได้เลยห้าสาม นะครับ งวดที่ออกแปดสามมันได้หนึ่งสองสาม แปดสามหนึ่งสองสามนี่สามสี่ห้ามันชนที่เลขสามใช่ไหมครับตัวที่ชนมันเป็นตัวเด่น งวดนี้สามสี่ห้ากับห้าหกเจ็ด ตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับบอกเลยตัวเลขไม่เหมือนกันดังนั้นก็ลองเอาไปจับคู่กันได้เลยนะครับ ระหว่าง สามสี่ห้ากับห้าหกเจ็ดนะครับจับคู่กันก็น่าจะได้ประมาณ เก้าชุดนะครับ แต่จะมาชุดไหนท่านผู้ชมก็ลองเลือกเอาตามความชอบนะครับบางครั้งชอบไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันจะมีเลข วิ่งบนล่างตัวเดียวอาจจะตรงกับเลขนี้นะเลขเจ็ดเมื่อกี้นี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่า จะมาล่างหรือจะมาบนนะครับเลขวิ่งตัวเดียวบนล่าง อ่าตรงนี้ก็ฝากเอาไว้ให้เป็นแนวทางแค่นี้ก่อนในช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวก็ มีสูตรที่เหลือก็จะทยอยลงให้อีกนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดเนาะเมื่อวานก็แค่หยุดพักไปหนึ่งวันนะครับชาร์จแบตหน่อยนะครับ <laughs> ไม่ได้พักเลยก็รู้สึกว่าเครื่องจะรวนนะครับแหมเสียงก็ชัก จะไม่ค่อยทำงานนะครับเออก็เลยพักผ่อนร่างกายไปหนึ่งวันนะครับก็มาเริ่มกันใหม่ในวันนี้นะครับ สูตรที่เหลือก็จะรีบทยอยลงให้นะครับเพราะว่าเหลือเวลาอีกแค่ ไม่กี่วันนะครับก็จะถึงวันที่สลากออกเนาะ สามสี่ห้าหกเจ็ดน่าจะมา <laughs> นั่นแหละครับผมมันก็มีหกตัวเนาะยังไงมันก็ต้องมีติดอยู่แล้วแหละครับมีโอกาสสูงแต่มันจะเป็นตัวไหนนี่มัน ค่อนข้างยากเนาะก็จับทั้งสองสูตรมาจับคู่กันเลยนะครับ น่าน่าจะได้ตัวเด่น ที่ตรงกับเลขท้ายสองตัวล่างนะผมว่างวดนี้นะครับ บางท่านบอกเก้ากับเจ็ดดับล่างนะครับอืมนั่นแหละครับดับล่างก็น่าจะมีตัวที่เหลือ นะครับมีอีกสี่ห้าตัวนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับโค้งสุดท้ายวิ่งล่างสองสูตรเนาะ ก็ค่อยเจอกันในคลิปต่อไปอีกที ช่วงสุดท้ายฝากคำเตือนไว้อีกสักครั้งนะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับเป็นเพียงแค่ผลการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับมันอาจจะตรงกับรางวัลที่ออกหรืออาจจะไม่ตรงก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ อยู่ที่ตัวท่านผู้ชมว่าชอบสูตรไหนนะครับ ก็ลองนำผลลัพธ์ที่คำนวณได้ไปเป็นแนวทางในการตัดสินใจเลือกซื้อสลากก็แล้วกันนะครับ ถ้าสูตรมันเดินต่อก็อาจจะมีโอกาสถูกรางวัลนะครับ <laughs> ข้อเดียวกันครับ <laughs> คุณสมพลใช่ครับผม นั่นแหละครับข้อเดียวกันแหละรอลุ้นนะครับงวดนี้นะครับ บางครั้งก็คนเดียวคิดหลายอย่างก็เออสมองก็มึนตึ๊บเหมือนกันนะครับไม่ได้คิดเฉพาะ สูตรไทยนะครับสูตรอื่นก็คิดนะครับทั้งวันเลยนะครับบางครั้งมันก็เหนื่อยเหมือนกันก็เลยพักไปสักวันเนาะเมื่อวานนะครับเอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวก็ค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ